ผู้ใดเห็นธรรมนี้ ผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมนี้ ผู้นั้นย่อมเห็นเรา เราคือธรรม เราคือธรรมธาตุ ที่ปราศจากการปรุงโดยสิ้นเชิง ไม่แม้แต่จะอาศัย ไม่มีวันอาศัย หมายความว่าไม่มีวันกลับไปเกิดอีกแล้ว ธรรมธาตุนี้เขาไม่เกิดแล้ว ไม่มีวันเกิดด้วย เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่กาล ไหนๆ เท่าที่โลกเขาปั้นแต่งให้มันมีกาลเวลา ธรรมธาตุนี้เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ เขากลืนไปกับทุกสรรพสิ่ง เพราะเขาเป็นธาตุ ว่างเปล่าใสที่เป็นธาตุดั้งเดิม เรียกว่าก่อนจะมีทุกสรรพสิ่ง ธาตุใสบริสุทธิ์ อันไม่ได้เป็นอะไรนี้เขามีมาเรียบร้อย ในความไม่มีอะไรเนี่ย มันจะเอาอาการรู้ไปไว้ตรงไหน พวกเราเข้าใจไหม อาการที่รับรู้เนี่ย มันจะเอาไปใช้ในนั้นได้ยังไงอ่ะ มันจะเอาไปใช้ทำไมอาการรู้ เพราะในนั้นเนี่ยมันไม่ต้องการอาการเลยอ่ะ มันกลืนไปกับทุกอย่างด้วยตัวของมัน ขอให้มันตั้ง ขอให้มันแผ่ ขอให้มันประกาศ ขอให้เกิดความรู้ซึ้งลงไปภายในเต็มหัวใจด้วยองค์ความรู้แห่งปัญญา ด้วยองค์ความรู้แจ้งว่า เราคือต้นธาตุ คือธาตุว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มาก เราไม่ใช่นามธาตุ เราไม่ใช่ความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรู้ สิ่งเหล่านี้มันเป็น ทุกข์ เป็นวัฏฏะ เป็นการเกิด เป็นของภายนอก เมื่อต้นธาตุได้ส่งกระแสไปอาศัยสิ่งเหล่านี้ แล้วส่งกระแสออกไปยึดถือรูปธาตุต่อ ย่อมเกิดตัวตน ย่อมเกิดทุกข์ ย่อมเกิดวัฏฏะ ย่อมติดอยู่หลงอยู่ในวัฏฏะนี้ไม่จบไม่สิ้น ตื่นเถิดจิตทั้งหลายเอ๋ย เราคือต้นธาตุ เป็นธาตุว่างเปล่าใส บริสุทธิ์เป็นธาตุดั้งเดิม จงอย่ายึดสิ่งใด จงอย่าเป็นอะไร จงวางความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ทั้งหลายลงไปให้หมดเถิด อาการทั้งหลายไม่ใช่เรา เราไม่ใช่อาการทั้งหลาย เราคือธาตุว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ที่เป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุตั้งต้น จงแจ้งในความจริงนี้เถิด